เปิดมิติใหม่กับการฟังเพลงนะครับกับหูฟัง Oladance นี่ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มารีวิวหูฟังกันบ้างดีกว่าครับหลังจากที่รีวิวรองเท้ากันไปซะเยอะนะเปลี่ยนบ้างนะครับเรามาเจาะจุดเด่นของหูฟัง Oladance กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับหูฟัง Oladance นั้นเป็นหูฟังประเภท Open Ear Stereo นะครับมันไม่ใช่หูฟังประเภท Bone Conductor ที่จะเคาะกระดูกที่หูเรานะครับแล้วมันก็ไม่ใช่หูฟังแบบ In-ear ที่จะแหย่เข้าไปในหูของเราแบบนี้นะครับมันจะเป็นหูฟังแบบ Open Ear เหมือนเอาลำโพงขนาดเล็กๆมาแปะไว้ที่ข้างๆหูครับเพื่อนๆสองน้ำหนักที่เบานะครับหูฟัง Oladance มีน้ำหนักข้างละ สิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าเราจะใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายหรือใส่ทำงานก็จะไม่รู้สึกถ่วงหูเลยครับสามครับเห็นขนาดแค่นี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเลยนะครับเรียกกันได้ว่าใช้กันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นได้แบบสบายๆเลยครับเพื่อนๆสี่นะครับฟังสบายฟังได้นานไม่ล้าหูนะครับเพราะว่าหูฟัง Oladance นั้นเป็นแบบ Open Ear ไม่ใช่ In Ear ครับห้านะครับมาตรฐานการกันน้ำของ Oladance นั้นอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใส่เล่นกีฬาใส่วิ่งใส่ปั่นจักรยานใส่ออกกำลังกายได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าหูฟังนั้นสามารถป้องกันละอองน้ำที่มาจากเหงื่อหรือว่าฝนได้นะครับมีไมโครโฟนถึงสี่ตัวนะครับพร้อมระบบตัดเสียง อี เอ็น ซี นะครับสามารถพูดคุยได้ในขณะที่เราออกกำลังกายหรือในขณะที่เราทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาเล่าถึงความรู้สึกหลังการใช้งานตัว Oladance กันบ้างดีกว่านะครับว่ารู้สึกยังไงก่อนหน้านี้ผมก็มีหูฟังที่ใช้ในการออกกำลังกายเหมือนกันนะครับเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วเนะที่ใส่ว่ายน้ำนั่นแหละครับหูฟังประเภทนั้นก็จะเป็นแบบ in ear ที่ใส่เข้าไปในหูของเรานะครับข้อเสียของมันก็คือเวลาที่เราใส่วิ่งใส่ปั่นจักรยานหรือใส่ outdoor ออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบๆข้างเท่าไหร่นะครับซึ่งบางทีมันก็เป็นอันตรายสำหรับตัวเราเองเนาะแต่ตัวหูฟัง Oladance เนี่ยนะครับมันเหมือนตอบโจทย์เลยนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้เข้าไปในหูมันไม่ใช่ in ear มันเป็นการวางแบบ on ear นะครับเหมือนเอาลำโพงเล็กๆมาแปะไว้ที่ข้างๆหูเรายังได้ยินเสียงรอบๆด้านอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็จะช่วยเรานะครับในเรื่องของความปลอดภัยในขณะที่เราวิ่งในขณะที่เราปั่นจักรยานได้อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือตอนที่ใส่ Oladance ไปวิ่ง City Run กับเพื่อนๆนะครับซึ่งเราเองต้องคุยกับเพื่อนตลอดเวลานะครับแต่อีกมุมหนึ่งเราก็อยากจะฟังเพลงเบาๆของเราไปในระหว่างทางด้วยพอมีหูฟัง Oladance เนี่ยนะครับมันก็ช่วยตอบโจทย์ทั้งสองอย่างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับประทับใจมากฮะเรื่องของการสวมใส่นะครับหูฟัง Oladance นั้นออกแบบมาให้ใส่ได้แบบง่ายๆมากครับแค่คล้องเข้าไปที่บริเวณใบหูของเราและปรับกระชับให้มันเข้าที่เข้าทางแค่นี้มันก็อยู่แล้วครับแถมมันยังเกาะติดแน่นได้แบบหนึบอีกด้วยนะเวลาที่เราวิ่งออกกำลังกายนะครับผมพยายามเหวี่ยงหัวไปเหวี่ยงหัวมานะครับมันก็ไม่หลุดนะเจ๋งมากเลยมาต่อกันที่คุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่านะครับว่าหูฟัง Oladance นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงในทุกย่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงย่านต่ำย่านกลางย่านสูงนะครับเบสมาเต็มนะครับมาเป็นลูกๆออกเป็นลูกๆไม่บวมบานไม่มีเสียงแตกพร่านะครับสองคือเสียงกลางมีเสียงใสชัดกริบนะครับเสียงร้องมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้กริบมากเท่ากับหูฟัง in-ear ถ้าใครที่เน้นเรื่องของรายละเอียดเสียงเยอะๆนะครับแนะนำว่าพวกหูฟัง in-ear น่าจะดีกว่าส่วนการควบคุมเจ้าหูฟัง Oladance นะครับก็ใช้ระบบทัชสกรีนทั้งหมดอยู่ที่บริเวณด้านนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดเพลงปิดเพลงก็กดแตะหนึ่งครั้งนะครับอยากจะเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับก็กดแตะสองครั้งนะครับส่วนการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับใช้วิธีการสไลด์แถบ ทัชสกรีนที่อยู่บนหูฟังนะครับสไลด์ขึ้นก็เพิ่มเสียงสไลด์ลงก็ลดเสียงแบบนี้นะครับก็เป็นการ control ที่ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับแค่เปิดฝาเจ้าตัวหูฟังขึ้นมาก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราให้อัตโนมัติเลยครับก็นับว่าเป็นหูฟังที่ใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกมากๆเลยทีเดียวนะฮะสรุปเลยนะครับหูฟัง Oladance เหมาะกับใครนะครับใครที่กำลังหาหูฟังสำหรับใส่วิ่งใส่ปั่นจักรยานใส่ออกกำลังกายในยิมนะครับหูฟัง Oladance ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนใครที่อยากจะหาหูฟังไปใช้ในที่ทำงานนะครับเปิดฟังเพลงคลอเบาๆนะแต่ยังได้ยินเสียงเจ้านายเรียกอยู่ หูฟังคู่นี้ก็เหมาะกับคุณเช่นกันนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นพูดถึงข้อดีกันไปหมดแล้วนะครับมาฟังจุดสังเกตของหูฟัง Oladance กันหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่ทดลองใช้ไปแล้วนะครับจุดแรกเลยนะครับนั่นก็คือระบบทัชสกรีนของตัว Oladance ในการควบคุมการเปิดการปิดเพลงนะครับมันค่อนข้างไวในการสัมผัสมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปแตะโดนนิดเดียวเนี่ยมันก็จะปิดเพลงไปเลยหรือมันจะเปลี่ยนเพลงไปเลยนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะฝากทาง Oladance ลองพัฒนาในตัวรุ่นถัดไปนะครับหาวิธีที่ให้ระบบทัชสกรีนมันไม่ไวขนาดนี้หรือจะเปลี่ยนเป็นปุ่มสัมผัสก็ได้นะครับระบบทัชสกรีนมันก็มีข้อดีข้อเสียแบบนี้แหละถัดมานะครับใครที่อยากจะได้ รายละเอียดของเสียงดีๆนะครับหูฟังนี้ผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเปิดฟังเนี่ยมันจะมีเสียงรอบข้างที่เล็ดลอดเข้ามาค่อนข้างเยอะใครอยากใช้สมาธิในการฟังสูงๆแนะนำไปหูฟัง in-ear จะดีกว่า แล้วก็หูฟัง Oladance นั้นกันน้ำในระดับแค่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับเพื่อนๆ ถ้าฝนตกหนักๆมากเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเอาไปลงว่ายน้ำเด็ดขาดนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับพังแน่นอนครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับใครที่สนใจหูฟัง Oladance นะครับก็เข้าไปติดต่อได้ที่เพจ Oladance Thailand นะครับวางจำหน่ายแล้ววันนี้ ห้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สีที่วางจำหน่ายมี สี่ สีนะครับ นี่คือสี Energic Orange สีส้มนะครับ แล้วก็จะมีอีก สาม สีนั่นก็คือสี Midnight Blue สี Cream White นะครับ แล้วก็มีสี Plating Silver อีกสีหนึ่งนะครับ รวมเป็น สี่ สีวางจำหน่ายแล้ว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ไปติดต่อได้ที่เพจ Oladance Thailand ได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญนะครับ ใครอยากได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แจ้งทางเพจไปเลยนะครับว่าทราบมาจากช่องของผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีโอกาสใช้หูฟัง Oladance แล้วนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ส่วนใครมีหูฟังอะไรที่อยากแนะนำก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนการป่าในดีลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ติดต่อเข้าไปที่เพจ Oladance Thailand ได้นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ